สิบสาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก เรือรบฝรั่งเศสสามลำแล่นผ่านปากน้ำเจ้าพระยา ทหารในป้อมพระจุลจอมเกล้าเริ่มยิงเตือน แต่เรือรบฝรั่งเศสยังคงแล่นต่อเข้ามาและเริ่มยิงตอบโต้ ในที่สุดเรือรบฝรั่งเศสสองลำก็ฝ่าแนวป้องกันได้สำเร็จ เข้ามาจอดทอดสมออยู่หน้าสถานทูตฝรั่งเศสห่างจากพระบรมมหาราชวังไปไม่ไกลนัก และกดดันเรียกร้องให้สยามจ่ายค่าเสียหายจากการปะทะกัน เป็นจุดเริ่มต้นของวิกฤตการณ์ปากน้ำหรือวิกฤตการณ์รศหนึ่งร้อยสิบสอง ข้อพิพาทระหว่างสยามกับฝรั่งเศสซึ่งนำไปสู่การสูญเสียดินแดนอินโดจีนเหตุการณ์สำคัญครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ชาติไทย แปด พฤศจิกายน ปีเดียวกันนั้น สมเด็จพระนางเจ้าสวภาผ่องศรี พระอัครราชเทวี ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระประสูติการพระราชโอรส พระนามว่า สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดช เป็นพระราชโอรสพระองค์สุดท้อง มีพระนามเรียกอย่างลำลองว่า ทูลกระหม่อมเอียดน้อย หรือทูลกระหม่อมฟ้าน้อย เจ้าฟ้าชายพระองค์น้อยทรงมีพระพลานามัยไม่แข็งแรงนัก ทรงเจริญพระชนระหว่างสยามต้องเผชิญกับกระแสล่าอาณานิคมของตะวันตก ซึ่งกำลังถาโถมอย่างรุนแรง อาจกล่าวได้ว่าวิกฤตการณ์ครั้งนั้นมีผลให้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวต้องเร่งพัฒนาสยามให้ก้าวหน้า ปฏิรูปการปกครองอย่างต่อเนื่องดำเนินพระบรมราชวิเทโสบายอย่างรัดกุม รวมทั้งยังส่งผลต่อการอภิบาลและแนวพระราชดำริทางการศึกษาของพระราชโอรสทุกพระองค์ในภายหลัง เมื่อสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดชทรงเจริญพระชนได้หกพรรษาทรงเข้าศึกษาในโรงเรียนราชกุมารซึ่งสมเด็จพระบรมชนกนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ก่อตั้งขึ้นในบริเวณพระบรมมหาราชวังเพื่อเป็นสถานศึกษาสำหรับเจ้านายเล็กๆ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเลือกครูไทยผู้มีความสามารถมาถวายพระอักษรควบคู่กับครูชาวยุโรปอันเป็นแนวพระราชดำริที่สืบทอดมาตั้งแต่รัชกาลก่อน จากนั้นไม่นานโปรดให้ทรงเป็นนักเรียนนายร้อยพิเศษในคเดตสกูล ซึ่งต่อมาพัฒนาเป็นโรงเรียนทหารสรานรม โรงเรียนสอนวิชาทหารบก จนกระทั่งเป็นโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าในที่สุด ท่ามกลางสถานการณ์ความเปลี่ยนแปลงที่ชาติตะวันตกมุ่งขยายอำนาจสู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงทรงตระหนักถึงความจำเป็นของการศึกษาวิทยาการของโลกยุคใหม่ เพื่อปรับเปลี่ยนสยามให้สอดคล้องทัดเทียมกับโลกตะวันตกในหลายด้าน มีพระราชดำริที่จะส่งพระราชโอรสที่เจริญพระชนจนผ่านพระราชพิธีโสกันแล้วไปทรงศึกษาวิชาการอันทันสมัยต่างๆจากหลายประเทศในทวีปยุโรปเพื่อให้เป็นกำลังสำคัญในการปฏิรูปสยามให้ทันสมัยในเวลาข้างหน้า เมื่อสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดชทรงโสกันแล้วจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เสด็จไปทรงศึกษาณทวีปยุโรปเช่นเดียวกับพระเชษฐา โดยในระยะแรกที่เสด็จถึงยุโรปนั้นเป็นช่วงฤดูร้อนทรงศึกษาวิชาการต่างๆที่ฝรั่งเศสเพื่อเป็นพื้นฐานในการที่จะเสด็จไปทรงศึกษาณประเทศอังกฤษต่อไป